ครับผมสวัสดีครับผมช่อง FTN ฟาร์มช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม วันนี้ก็อยู่บ้านท่าเรือบ้านท่าเรือบ้านคลองพี่
บ้านคลองครับบ้าน
บ้านคลอง รบกวนพี่แนะนำตัวหน่อยครับผม
ผม ชื่อนายอำนาจจารัตน์ครับ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อปูครับ
ครับผมพิกัดฟาร์มหน่อยครับผม
อยู่ที่ บ้านคลุงก็ อยู่ตำบลรามครับ ส่วนมากเขาก็เรียกบ้านท่าเรือแต่มัน อยู่ใน ไอคือหมู่เดียวกันครับแต่แยกเป็นหมู่บ้านดาวกระจายนะครับ
หมู่บ้านดักกระจาย
ครับผม
อ๋อ
ก็แยกออกมาทางบ้านคลุง
ครับผมบ้านพี่ก็อยู่ไม่ไกลผมเท่าไหร่นะครับผมประมาณ2 กิโลเนี่ย
ครับผม
พอดีผมเห็นพี่แกโพสต์ในเฟซบ่อยนะครับผมแกเลี้ยงวัวทำการเกษตรไปด้วยซึ่งแกมีรายได้จากการทำเกษตรนะพี่เนาะอันนี้คืออยากชื่นชมพี่แกนะครับผมขายกล้วยขายอะไรแกปลูกกล้วยได้สวยมากก็อยากนำเสนอหลายๆรูปแบบนะครับผมเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับ
ครับ เข้าปีที่สองครับ
เข้าปีที่2
เพราะว่าผม เพิ่งกลับมาจาก ทำงานต่างจังหวัดนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะมาทำธุรกิจส่วนตัวเลยครับขายของ
ครับ
ขายอะไรตามตลาดนัดนี่แหละครับก็เลยแต่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็ ไปไม่ไหวครับ
อ๋อเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
ครับผมก็เลยหันมาเลี้ยงวัวครับ
อ๋อ ครับ
ตกงานครับพูดง่ายๆ
<laughs> ภาษาบ้านๆก็ตกงานนี่แหละ
ครับครับครับ
ครับผม ก็กลับมาอยู่บ้าน
ครับผม
กลับมาอยู่บ้านนี่คือพี่เริ่มทำอะไรก่อนครับขั้นแรกเลย
ตอนแรกก็ทำปลาทูขายนะครับ
อ๋อทำปลาทูขาย
ครับผมปลาทูนึ่งเนี่ยครับปลาทู
ปลาทูนึ่งครับผม
ครับก็ ตอน
เอาสูตรมาจากไหนพี่
ไปเรียนจากคนที่เขาขายประจำอยู่ตลาดนัดแล้ว
<laughs> อ๋อพี่เรียนเข้ามานึกว่าดูตาม
ครับ
YouTube อยู่อะไร
เปล่าเปล่าครับไปเรียนมา
โอ้จริงจังมากครับผมแล้วก็ทำอะไรต่อครับพี่
ก็หลังจากนั้นก็คือมันขายไม่ได้นะครับเพราะว่าช่วงหน้าฝนก็ปลาทูโดนน้ำไม่ได้ครับโดนฝนไม่ได้
อ๋อขายยาก ครับ
ก็ไม่ไหวครับ
ครับ
ก็เลย คือพอดีแม่มีวัวอยู่ครับ
อ๋อ
คือแกเลี้ยงก่อนแล้ว
ครับ
ก่อนผมจะกลับมา จาก ต่างจังหวัดครับ
ครับผม
ก็เลย หยุดไม่ทำปลาทูก็มาช่วยแม่เลี้ยงวัวครับ
ครับ
ครับผม
วัวประมาณกี่ตัวครับ
ประมาณ10 กว่าตัวครับ
10 กว่าตัวมีทั้งเล่มีทั้งมั่นนะครับเนาะ
ครับผสมกันไอ้คือมันผมไม่ได้เลี้ยงแบบเน้นว่าต้องเลือดร้อยต้อง อะไรยังไงคือเน้นให้ออกลูก
แต่ไม่ได้เป็นเลือดสูงนะครับเนาะก็คือ
ครับครับครับ
เอาไว้ขายอะไรคือบ้านๆเรานะครับเนาะ
ครับเอาไว้ขายบ้านๆเราขอให้ได้ ไอ้ ปีต่อปีต่อตัวก็โอเคแล้วครับก็ดีใจแล้วครับ
ครับผม แล้วก็ทำเกษตรไปด้วย
ก็ทำเกษตรไปด้วยเพราะว่า วัวข้อดีคือ ปุ๋ยครับ
ปุ๋ย
ครับนี่คือข้อดีของเขาครับ
นี่เลี้ยงวัวเพื่อปุ๋ยเลยโดยเฉพาะ
คือปุ๋ยธรรมชาติเพื่อปุ๋ยครับเพื่อปุ๋ย
<laughs>
ผมปลูกกล้วยด้วยเดี๋ยวไปดูกล้วยนะครับ
ครับผม
นี่เลยครับผมเอาส่วนนี้แหละไปใส่กล้วย ครับ
ปลูกกล้วยพันธุ์อะไรครับ
ตอนนี้ผมปลูกอยู่4,000ครับ4-5,000
ครับ
มีกล้วยน้ำว้า ราชบุรี กล้วยหอมทองปทุม
ครับ
กล้วยไข่กำแพง แล้วก็กล้วยหอมเตี้ยหอมเขียวบ้านเราเนี่ยแหละครับ
สายพันธุ์นี้พี่ไปเอามาจากไหนครับสายพันธุ์กล้วย
พ่อมาจากโคราชครับ
อ๋อมาจากโคราช
ครับผมซื้อหน่อเขามา ซื้อมาแค่20กว่าหน่อแล้วก็ขยาย ขยาย เรื่อยๆครับก็เลยได้
ครับประมาณกี่ต้นแล้วกี่ร้อยต้นแล้วนี่
ก็เป็นพันต้นแล้วครับ
โหเป็นพันต้นนะครับผมไม่ธรรมดานะครับผม
ครับผม
ภายในระยะเวลา2 ปีใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้เป็นพันต้นนะครับผม
ปลูกวันละ4-5ต้นเรื่อยๆก็ได้เยอะครับไปเรื่อย
ครับผมโอเคเดี๋ยวตอนนี้เอาวัวก่อน
ๆครับ
ดูวัวของพี่แกสักหน่อยนะครับผมเชอรี่
ครับครับเชอรี่ครับ
น้องเชอรี่
เชอรี่
นะ
เป็นวัวที่ไม่ดื้อครับตัวนี้
เลี้ยงยังไงบ้างครับพี่ของพี่นี่
ผมจะ คือก็เลี้ยงแบบบ้านๆเรานี่เลยครับ
เลี้ยงแบบบ้านๆเลยหัวหารมีไหมครับ
ไม่มีเขาไม่เคยใส่ให้เลย
ไม่มีหัวหารเลย
ไม่มีเลยครับ
แต่ผมสนใจคืออย่างหนึ่งนะครับผมเนี่ยผมสนใจอย่างหนึ่งของพี่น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 ี่
ไม่เคยใส่หัว ครับ
นี่มาเลยผมเห็นเลยครับผม
ผมระวังข้างหลังครับตัวนั้นดุครับ
อ๋อตัวข้างหลังดุใช่ไหมครับ
ดุมากเลยครับ
ตัวนี้ดุไหม
ตัวนี้ไม่ดุครับตัวนี้ไม่ดุ
โอเค
ตัวฝั่งนี้
ผมเข้ามาอยู่ในคอกของเขาแล้วครับ
ครับตัวนี้ไม่ดุครับตัวนี้ไม่เป็นไร
อันนี้ สุมไฟอะไรบ้างครับนี่
ผมอันนี้เอาไว้ไล่ยุงครับตอนคืน
ครับผม
ครับแต่ผมจุดตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย
อ๋อใส่อะไรบ้างครับ
ก็แค่ฟืนแล้วก็เอาฟางแล้วก็จุดเลยครับ
แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลยครับเดี๋ยวเขามีควันของเขาเองเดี๋ยวผมจะ ลองเอาฟางมาใส่ดูนะครับ
โอเคครับอันนี้ผสมเล่มาใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับผสมเล่ครับ
นี่เป็นลูกสาวเล่มั่นนะครับ นี่
เล่มัน
ที่ใส่ถังแบบนี้มีข้อดียังไงบ้างครับ
คือข้อดีคือไม่ต้องห่วงเรื่องลมทิศทางลมครับ
ไม่ต้องห่วงเรื่องทิศทางลมนะครับผม
ครับแล้วก็ปลอดภัยเรื่องว่า
นี่
จะเป็นไฟจะลามไปโดนคอกโดนอะไรอย่างนี้
ครับผม
ติดไฟก็ไม่มีปัญหา ครับ
ส่วนเรื่องถังร้อนถังอะไรวัวเขาไม่ใกล้อยู่แล้วนะครับเนาะ
ไม่ใกล้ครับเขาจะนอนเนี่ย เขาจะนอนเขาจะเว้นระยะของเขาเลยครับ
ครับผม
เขารู้ครับ
เขารู้
เขารู้
นี่
เขารู้ครับ
สุมประมาณกี่ที่แค่ที่เดียวคือควันเต็มคอกเลย
เต็มคอกเลยครับเขาก็
เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับผม
จะไปของเขาเองครับ
นี่ ครับผมนี่
นี่ครับ โอเค
คอกของแกคือเปิดปล่อยโล่งนะครับผมและแกก็สุมไฟแบบนี้อันนี้คือผมเห็นแกโพสต์ใน Facebook นะครับผม
ครับ
น่าสนใจดีนะ2 เดือนเป็นสัตว์เลย
ครับทันทีเลยครับ
ขนาดเลี้ยงแค่ธรรมดานะพี่เนาะ
ใช่ครับผสมแล้วก็ติดเลยตัวนี้เหมือนกัน
ผสมแล้วก็ติดเลย
ตัวนี้เหมือนกัน
อ๋อตัวนี้ก็เหมือนกัน
ตัวนี้ผสมเทียมครั้งเดียวไม่เคยเกินไม่เคยถึงสองครับ ครับ
อันนี้คือพี่จับสัตว์เองใช่ไหม
ครับผม
การจับสัตว์พี่ มีเทคนิคไหมครับ
ก็ สังเกตตรงเนี้ยเขาครับ
ครับผม
จิมมี่เขาครับแล้วก็อาการแบบเหมือนกับว่า
จิมมี่
อาการก็ไม่นิ่งเนาะ
ไม่นิ่งครับ
ครับครับไม่นิ่งแล้วก็จิมมี่เขาจะมีน้ำใสๆออกมา
ครับผม
ครับนั่นแหละรู้แล้วเขาเริ่มแล้วครับ
อ่า
ก็แต่จะ หนึ่งวันนี้จะยังไม่ใส่นะครับ
ครับผม
ต้องรอให้เขาเต็มที่ก่อน ครับเหมือนวันนี้เขาเป็นสัตว์พรุ่งนี้ตอนบ่ายๆแล้วก็ใส่
อืม ครับผมติดเลยเรียบร้อย
มันก็ ใช่ครับมีโอกาส
เท่าที่ผมทราบมาพี่คือพี่กลับมาเลี้ยงวัวได้ประมาณ2 ปีใช่ไหม
ประมาณนั้นเลยครับเพิ่ง2 ปีครับ
อ๋ออันนี้คือเป็นมือใหม่เลยใช่ไหมครับเนี่ย
มือใหม่ครับผมกลับมาเมื่อปี63กลางๆปีแล้ว
นี่ครับผม
ครับผมอันนี้ก็ปี65
มาเรียนรู้เอง
กลางๆปีเรียนรู้เองครับ
นี่ครับผมแน่นอนมาก
ครับผม
ก็ประสบปัญหาอะไรบ้างครับพี่ช่วงเลี้ยงวัวนี่มีไหม
คือตอนนั้นก็ lumpy skin
อ๋อเป็น lumpy skin
ครับแต่
เป็นยังไงบ้างครับที่นี่
ของผมก็เป็นอยู่ ไม่กี่ตัวแต่เป็นน้อยครับเป็นนิดเดียวก็ให้หมอเขามาดูแล
อ๋อ
ครับครับก็พอเริ่มเห็นว่าเป็นจุดละ
ครับ
หมอเข้าเราเข้าทันทีครับ
นี่
เลี้ยงวัวสำคัญคือเบอร์หมอนี่ ต้องสำคัญมากนะครับ
<laughs> สำคัญมาก
สำคัญมากครับอย่าให้ขาดเลยครับหมอเนี่ย
<laughs> ครับ นี่
ครับเพราะว่าหมอคือช่วยได้เยอะครับ
ครับ
ครับ
เคสหนักเคสเบาได้หมด
ได้หมด
ครับผม
วัวไม่ใช่ราคาพันสองพันครับ
ครับผม
ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยวัวหายแล้วล้อมคอกไม่ทันหรอกครับ
นี่วัวหายแล้วล้อมคอกนะครับผม
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูคอกต่อไปครับผม
ต้องมีหมอครับเบอร์
ครับผม
หมอประจำ
ครับผมมาที่คอกใหญ่ของพี่นะครับผม
ครับผม อันนี้เป็นคอก
ฝั่งนี้มีประมาณกี่ตัวครับ
มีประมาณ20 ตัวครับ
โอ้ฝั่งนี้มีประมาณ20ตัวนะครับผม
ครับครับ
จากที่คุยกับพี่คร่าวๆเนาะตอนแรกว่ามีบราห์มันเยอะกว่าชาโลเล่ตอนนี้ทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นชาโลเล่เยอะกว่าครับ
ชาเล่เขาจะ เวลา เขากินเขาไม่ค่อยเลือกครับเอาจริงๆ
อ๋อ
คือ แล้วเนื้อเป็นพันเนื้อเนาะ
ครับ
วัวทุกวันนี้เขาจะเน้นเนื้อ
ครับผม
ครับผมแล้วเนื้อเขาไม่ลดด้วย
ครับ
ครับ
บราห์มันเนี่ยกินเลือก
กินเลือกครับกินเลือก ประมาณ
<laughs>
บางตัวนะ
ครับ
ก็แล้วแต่ คือแล้วแต่ความชอบแล้วก็ความคิดเนาะ
ครับผม
คือบางคนเขาก็ชอบบราห์มันเพราะว่าเป็นวัวสวยครับผมวัวเป็น
ครับ อืม
วัวลักษณะของเขาโดยลักษณะเลยครับหูกับยาวพอดีเนาะ
ครับ ครับผม
ครับ
มีลูกหลายตัวเลยครับฝั่งนี้
อันนี้ลูกเขาทั้งหมดเลยครับมันแก่แล้ว
อ๋อนี่ลูกเขาทั้งหมดเลย
แก่แล้วครับตัวนี้
อ๋อครับ
เฒ่าแล้ว
ตัวนี้ประมาณอายุประมาณเท่าไหร่ครับฝั่งนี้ครับ
ก็ ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะปี
อันนี้รุ่นพี่เขาเลย
รุ่นพี่เขาครับตัวนี้ลูกเขาสามหมดเลยนะครับเนี่ย
โอ้ อ๋อนี่ลูกเขาทั้ง3ตัว
ใช่
ลูกเขาทั้ง3ตัวเลยครับผม
แม่ เขาแก่มากแล้วครับแม่เนี่ย
โอ้
ยังมีลูกได้ครับ
ครับ
แก่จนคือปล่อยไว้ตายไปเลยครับ
<laughs> ปล่อยไปตายไปเลย
เอาครับจริงจริงจริง
<laughs> ครับ
กลบไปตัวหนึ่งแล้วครับ
โอ้ครับ
ครับ
อืม
แม่พวกแม่คอกเนี่ยจะปล่อยไว้เลยครับ
อันนี้คือมีลูกมาแค่3ตัวหรือว่ามีก่อนหน้านี้มีเยอะกว่านี้อีก
มีเยอะกว่านี้ครับมีก่อนหน้านี้แล้วครับเขาให้ลูกปีต่อปีเหมือนกันครับ
โอ้ครับ นี่ ให้ลูกปีต่อปี
ครับ
ถือว่าเป็นแม่เขาเรียกอะไรแม่ประจำคอกเลย
ครับผมครับผมไม่ทำคอกเลย
อย่างตัวนี้ล่ะมีตัวไหนท้องบ้างไหมครับพี่
มีตัวนี้ครับท้อง
ตัวนี้ผสมพ่อไหนไหมครับ
ผสมเทียมครับ
ผสมเทียม
ครับผม
จำสายพันธุ์ได้ไหมครับ
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้นะครับเนาะแต่ส่วนมากก็จะผสมเทียมเนาะที่นี่เนาะ
เพราะว่าเยอะอยู่ ครับผสมเทียมถ้าไม่ติดยังไงก็ จะเปลี่ยนเป็นผสมจริงครับ
มีปัญหาเยอะไหมครับสำหรับผสมไม่ค่อยติดเนี่ย
มีครับวัวบางตัว
มี
ไอต้องล้างมดลูกครับ
อืมครับ
ที่ผมได้ยินมานะ
ครับ
ครับเพราะว่าผสมเทียมบ่อย
ครับผม
แล้วก็ผสมไม่ติดก็ต้องล้างแล้วก็บางตัวมดลูก
อ่า
เขาจะเอียงครับ
ครับผม
ครับผมที่หมอเขาบอกมานะครับ
ครับ
ก็ฟังจากหมอเขาบอกมา ก็จะผสมจริง
นี่ ครับ
ถ้าลักษณะวัวอย่างนั้นจะผสมจริงครับ
มีเป็นโรคไข้ขาแข็งอะไรไหมพี่ที่นี่
ไม่มีนะครับ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
เลี้ยงง่ายๆเลย
เลี้ยงง่ายๆนะครับเลี้ยงแบบนี้นะครับเลี้ยงแบบ
สังเกตดูแกใส่กระบะเนี่ยกระบะนี่อันละเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันละ กี่บาทเนาะผมก็จำไม่ได้ครับผม
ประมาณกี่เนี่ยหนึ่งสองสาม
เยอะอยู่ครับ
โอ้โหหมดไปหลายบาทเหมือนกันนะครับผม
ครับผมอ๋อเลี้ยงวัวเนี่ยก็ต้องลงทุนกับระยะยาว
นี่ใส่กระบะเป็นให้กิน ครับผม ระยะยาวนะครับเนาะ
ครับผม
นี่
เลี้ยงวัวระยะยาว
คอกแกก็เป็นคอกไม้นะครับผม
ครับผม
อันนี้คือเอาต้นไม้มาทำเลยเป็นเสาเลยนะครับผมนี่ประหยัดต้นทุนเนาะ
ไม้แดง ประหยัดประหยัดครับประหยัด
ครับผมดีกว่าใช้เหล็ก
ใช่ครับดีกว่าใช้เหล็กแต่หลังคาก็เหล็กว่าเลยครับทุกวันนี้
ครับ
ครับผม
ต่อปีเนี่ยใช้ฟางเยอะไหมครับ
ไม่เยอะนะครับเพราะว่าอัดมาจากทุ่งนา
ครับ
คือให้กินแค่พออยู่ถ้าช่วงที่ไม่ค่อยมีหญ้าให้กิน
ครับ
คือจะช่วยบรรเทานิดหน่อยครับ
ครับผม
ไม่ใช่ว่าให้เขาอดไปเลยมันก็ไม่ไหว
ครับ
ครับผม
วัวเยอะขนาดนี้นี่ปลูกหญ้ากี่ไร่ครับ
ก็เยอะอยู่ครับข้างใน <laughs> เยอะอยู่ครับ
อ๋อ ส่วนมากจะเน้นเป็นอะไรครับ
ไอ ผมจะเน้นเป็นเนเปียครับ
อ๋อเนเปีย
คือเนเปียเนี่ย คือ ลักษณะเขาจะ อย่างว่าต้นเขาใหญ่เนาะ
ครับ
ครับต้นใหญ่ แล้วถ้าเรามีปุ๋ยเหมือนเรามีปุ๋ยคอกงี้ด้วย
ครับ
เราก็เอาไปใส่
ครับผม
กอหนึ่งเราตัดมาคือถ้ากอใหญ่ๆวัวตัวเล็กๆหนึ่งตัวเกือบอิ่มแล้ว
<laughs> เอามาบดได้เกือบอิ่มเลย
ใช่ไหม ครับผมมาบดเกือบอิ่มแล้วคือมันลดพื้นที่ในการเพาะปลูกด้วย
ครับผม อืม
ครับผม
โอเคครับอย่างเช่นเดี๋ยวไปดูบาร์มันสักหน่อยครับพี่
ได้ครับ
มีบาร์มันลูกใจลูกเด็ดๆไหมครับพี่ที่นี่
มีตัวนี้อยู่ครับแม่ดำนี่
นี่แม่ดำนะครับผม
แม่
ผมเห็นแกโพสใน Facebook กัน
แม่กาแฟครับมีลูกแม่กาแฟครับ
<laughs> นี่แม่กาแฟ
แม่กาแฟตัว
นี่ครับผม ลูกเคฟ31นะครับผมนี่ กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
นี้ ตัวนี้เข้าเดือนที่3ครับ
เข้าเดือนที่3นะครับนี่ยังไม่ทำเขานะพี่เนาะ
ครับ ไม่ได้ทำเลยครับปล่อยธรรมชาติเลย
ปกติทำไหมที่นี่ไม่ทำเลยปล่อยเลย
ไม่ได้ทำเลยครับแต่ต่อไปผมว่าจะทำอยู่ครับ
อ๋อครับผมนี่
เพราะว่าเผื่อ คือ เผื่อ เขาสวย
ครับ
บางตัวพัฒนาการเขาอาจจะโตไวกว่าตัวอื่น
ครับผม
แล้วเขาอาจจะมาขอเราไปอาจจะทำพ่อพันธุ์แถวบ้านอะไรอย่างนี้ก็
ครับผมไปทับคุมฝูงไปเนาะ
ใช่คุมฝูงเราก็อาจจะได้ราคาดีขึ้นมาหน่อย
ครับผมนี่ แม่กาแฟนี่มีลูกมากี่ตัวแล้วแม่กาแฟนี่
ตัวนี้มีลูกสองตัวครับอยู่คอกทางนู้นคอกตัวนึง
อ๋อสองตัว อยู่ฝั่งนู้น ครับผม ส่วนมากฝั่งนี้จะเป็นเล่เลยเนาะครับเนาะ
ใช่ครับเป็นเล่ครับ
มีแต่เล่เลย เน้นเป็นสายเล่เพราะว่ามันเป็นสายเนื้อ
ตัวนี้ก็ท้องแล้ว
ครับผม
แม่ขาว
ผสมพ่อน้องเหมือนกัน
ครับผมผสมน่องเหมือนกันครับ
นี่
ขาวก็ผสมน่อง
ครับผม โอเคครับเดี๋ยวให้พี่พาไปดูสวนกล้วยนะครับผม
ได้ครับ
ครับผมตามพี่แกไปดูครับ
ครับอันนี้ที่เผาถ่านครับ
<laughs> ที่เผาถ่าน
ครับที่เผาถ่าน
แบบบ้านๆเรานี่แหละครับผม
ครับผมอันนี้ไม่ได้ช่วงนี้ไม่ได้ใช้
นี่ ไม่ได้ใช้ปกติพี่ทำไหม
ก็เผาได้หลายกระสอบอยู่ครับ
อ๋อ
เนี่ยใช้ถ่านจากต้นจบกนะครับ
อ๋อนี่ครับต้นจบก
ครับเราก็ตัดให้จ้างเขามาตัด
ครับ
กิ่งออก ก็มันจะได้แดดจะได้สองหญ้าด้วย
ครับนี่
เราก็จะได้ถ่านด้วยครับ
อ๋อหญ้าเก็บปลูกเยอะมากนะครับผม
อันนี้น้ำ ใช้
แทงน้ำนี่เจาะหมดเท่าไหร่ครับนี่
เจาะประมาณ 8,000 ครับ
ประมาณ 8,000
ครับ ตัวนี้ซัมเมอร์
นี่ ซัมเมอร์
ครับผมส่วนมาก
นี่ครับ
ไม่ค่อยได้ใช้ครับใช้น้ำจากบ่อจากสระ
อ๋อครับ
ครับอันนี้ไว้ใช้ให้วัวกินน้ำครับ
ครับ
ครับ
การเกษตรพี่เน้นปลูกอะไรบ้างครับหรือว่าเน้นกล้วยอย่างเดียวเลยตอนนี้
ก็มีพวก ผักสวนครัวนิดๆหน่อยๆ
ครับ
ตอนนี้ผมเล่นกล้วยกับข่าเหลืองครับ
อ๋อ นี่
ตรงนี้เป็นพื้นที่สูงครับ
อ๋อ
พื้นที่สูงน้ำไม่ท่วมขัง
ครับ
แล้วก็น้ำระบายออกไปหาทุ่งนาได้
ครับผม
กล้วยเขา ก็จะ คือไม่มีปัญหาเรื่องนี้ครับคือเรื่องน้ำท่วมถ้าน้ำท่วม
ครับ
รากเน่าเนาะเป็นเชื้อรากล้วยก็เสียหายเราก็ปลูกไม่ได้ครับ
ครับเสร็จเลย นี่จะติดตั้งน้ำแบบ สมบูรณ์แบบเลยครับผมทั่วสวนเลย
ใช้สปริงเกอร์ครับ อันนี้เราก็ที่ว่างเราก็ลง
นี่
พวก อันนี้ผักกระแยงเนาะ
ผักกระแยงครับผม
เราก็ปลูก
นี่
มะละกอแซมกัน
มะละกอ อันนี้คือแซมแซมไป
ครับอันนี้เป็นสวนครัวครับตรงนี้เป็นสวนครัว
ครับอันนี้เป็นผักสวนครัว
อันนี้ข่าเหลืองข่าเหลือง
ครับ
ครับนี่เป็นสวนครัว
เดินในสวนนี่บรรยากาศดีนะผม
ครับ นี่ทุเรียน
ทุกวันในลุกกี่โมงครับพี่
ที่ 3 ตี 4ของเราคือถ้าเราเหนื่อยเราก็พัก
ครับ
ตอนกลางวันก็อาบน้ำตอนไหนก็ได้
ครับผม
ครับนอนสักชั่วโมงครึ่งชั่วโมง เราก็ลุกมาทำยังไงอะไรต่อ
ครับผมแต่ยังไงเราก็ต้องทำทุกวันเนาะพี่เนาะเพราะมันเป็นงานของเรานะครับเนาะ
ครับ ก็ทุกวันครับ ครับเพราะว่าเราเลี้ยงวัวเนาะ
ครับ
เลี้ยงวัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ข้างในนั้นเป็น
ครับ
พวกเป็ดพวกไก่เนาะ
ถ้าเทียบกับทำงานประจำกับมาทำสวนเนี่ยแตกต่างกันไหมพี่
งานประจำเงินจะได้ดีกว่าครับ
ครับ
แต่ในระยะคือมัน อย่างว่าเนาะคนทำงานก็ได้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน
ครับครับ
แต่อย่างเราใช้ระยะยาว
ครับผม
ระยะยาวคือตอนแรกอ่ะอย่าเพิ่งหวังเลยครับ <laughs> ว่าจะได้สักบาท
ครับผม
ไม่ได้เลยนะครับ
ใช้เวลา
ต้องใช้เวลาครับ
ครับผม
ทุกวันนี้ก็ บางวันก็400-500
โอ้ดูต้นกล้วยแกผมสูงมากโอ้โห
อันนี้ไม่ได้ตัดตั้งแต่แรกครับ
อ๋อต้องตัดด้วย
นี่เนี่ยครับต้องตัดครับ
อืม
เนี่ยดูเนี่ยครับ
ครับผมอ๋อ
ต้นประมาณนี้ตัดเลยครับ
ต้องตัดหน่อตั้งแต่เล็กๆเลย
คือมันจะมีบางพันธุ์ที่ต้องตัดครับ
อ๋อครับ
อย่างเนี่ยหอมทองเนาะ
ครับ
หอมทองเราต้องตัดเพราะต้นเขาสูง
อืม
ต้นสูงแล้วเปราะ
ครับ
หอมทองกล้วยไข่ ครับผมตัดแค่สองอย่างนี้แหละครับ
ครับผมกล้วยหอมเตี้ย ปกติขายหวีเท่าไหร่
ผมจะขายตาม ว่า คือจะนับผลเอาว่าหวีไหนสวย
อ๋อ
ครับก็30-40 บาทเนี้ย
ครับผม
ครับ20 กว่าลูกเกือบ30 ลูกเนี้ย ผมขาย40 บาทเนี้ย
ครับอืม
ข้างล่างก็15 บาท20 30ก็เรียงลงขึ้นมาครับ
ราคาเหมือนกันไหมพี่กล้วยนี่
ไม่เหมือนครับไม่เหมือน
ไม่เหมือน อย่างเช่นสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์นี่ราคาต่างกันยังไงครับ
ต่างกันครับเพราะว่ากล้วย รสชาติ
ครับ
กับ ผลเนาะ
ครับผม
มันจะไม่เหมือนกันเนาะ
ครับราคาดีสุดคือกล้วยไหนครับ
กล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทองนะครับผม
หอมเตี้ยนี่มันจะปลูกเป็นแถวเป็นแถวครับ
ครับ พี่แกจะแบ่งเป็นโซนๆไปนะครับผม โอ้
ครับผม
หัวปลีใช่ไหมครับใหญ่มาก
ใช่ครับดีมีใหญ่กว่านี้อีกครับ
โอ้
นี่ครับต้นนี้ ผมจะลุ้นดูอยู่
หัวปลีใหญ่มากครับ
ช่วงนี้จะรกหน่อยครับหน้าฝน
ครับ
เนี่ยออกแล้วครับเนี่ยตอนนี้ออกแล้ว รอดูต้นนี้ว่าต้นใหญ่มาก
โอ้ต้นใหญ่มากนะครับ
เศษขี้เถ้า
อ๋อนี่คือสูตรเลยใช่ไหมครับนี่
ไอ้ที่ ครับที่เรา จุดไฟไล่ยุงให้วัว
อืมครับ
มันก็จะเหลือมาแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
คือแมลงพวก แมลงมันก็ไม่ยุ่งด้วยครับ
อ๋อ
พวกขี้เถ้าเนาะ
ครับผม
ครับเป็นปุ๋ยอย่างดีแล้วก็ ฟางกลบไม่ให้หญ้าขึ้น
ครับนี่
แล้วก็นี่ครับ อย่างเด็ดเลย ที่เราเลี้ยงอยู่ทุกวันทุกวันขี้วัวครับ
นี่ครับผม ครับผม
คือปุ๋ยคอกเลยครับ
ปุ๋ยคอกครับผม
เขาจะชอบมากครับ
นี่
อันนี้กล้วยน้ำว้าครับอันนี้พันธุ์บ้าน
พันบ้าน
เรา
โอ้ต้นแต่ละต้นนะครับผม โอ้โห พอๆกับต้นตาลนะ โอ้โหสูงมากเลย
อันนี้ก็จะเป็นสวนครัวครับ
ครับผม
คือช่วงนี้ยังไม่ค่อยว่างได้ทำก็จะเว้นไว้ก่อน
ครับ
ครับคือจะ แล้วแต่ช่วงถ้าช่วงแล้งนี่จะสบายหน่อยเพราะว่าเกี่ยวข้าวเสร็จเราปล่อยวัวได้เนาะ
ครับ
คือจะมีเวลาทำตรงนี้เต็มที่ครับ
ครับผม
ตรงนั้นจะสวยมาก
อันนี้พี่คิดจะกลับไปทำงานประจำคืนไหมครับพี่
ไปไม่ได้แล้วก็
ไปไม่ได้แล้วเนาะ
ให้2-3 หมื่นก็ไปไม่ได้ครับ
หนีออกจากตรงนี้ไม่ได้แล้ว
ครับไม่ไปไม่ได้แล้วครับ
นี่
นี่ครับดูต้น
ครับ
นี่ครับกล้วย
อุ้ยนี่ต้นกล้วยอะไรครับนี่
ต้น กล้วยน้ำว้าราชบุรีครับ
โอ้ต้นครับผมเดี๋ยวผมให้ดูเทียบกับตัวพี่แกนะครับ
ครับ
นี่ ต้นใหญ่มาก
ครับผมนี่ครับ
เกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยเกี่ยวกับอะไรไม่รู้อยู่ที่พันธุ์เขาครับ
อยู่ที่ พันธุ์แล้วก็ปุ๋ยด้วยครับปุ๋ยเนี่ยสำคัญนะครับ
อืม ครับผม
เป็นที่ปุ๋ยคอกครับ
หูใหญ่มาก
ต้น ใหญ่มากครับ
ครับ
ต้นใหญ่แข็งแรงครับ
มีปัญหาเรื่องเรียกว่าอะไรตอนเวลาหน้าฝนอย่างเงี้ย
หน้าฝนนี่
ลมแรงลมอะไรเงี้ย ต้นกล้วยเนี่ย
คือ เรื่องลมเนี่ยเรามีไม้ค้ำแล้วเนาะ
อ๋อครับ
ไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือ ไอเชื้อราครับเชื้อราแล้วก็
เชื้อรา
ไอ พวกแมลงนี่แหละครับแมลงนี่นะ
ครับผม พี่กำจัดแมลงยังไงครับเนี่ย
ผมใช้ขี้เถ้าครับ
อ๋อใช้ขี้เถ้า
ครับขี้เถ้า
นี่ครับผม
โรยๆตรงกอครับ
แน่นอนมาก ไม่ได้ใส่พวกสารเคมีอะไรเลย
ไม่มีครับไม่มีเลย
แน่นอนมากครับผม
นี่คือถ้าต้นไหนไม่ไหวจริงๆผมก็จะตัดทิ้งเลย
โอ้ตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งแล้วก็งัดออกแล้วก็ คือไม่เอาคือเอาไว้ต้นใหม่เกิดมาก็
ครับผม
ครับผม คือไม่เสียดายครับเพราะว่ากล้วยเขาจะออกเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
เขาเป็นพืชตระกูลหน่อเนาะ
ครับนี่
ขุดออก
เขาขึ้นได้ตลอดอยู่แล้ว
ใช่ครับเขาขึ้นเรื่อยๆ
โอเค
ตลอดก็
โอ้ย พันกว่าต้นครับผม ภายในระยะเวลา2 ปีนะครับอ๋อนี่กล้วยหอมทองนะครับผมนี่ ผมอยากถามว่า
ครับ
ระยะเวลาการเก็บกล้วยนี่แต่ละสายพันธุ์นี่เท่ากันไหมหรือว่ายังไง
ก็ผมไม่เคยสังเกตนะ
ครับผม
แต่ถ้าเลี้ยงเขาดีๆ6 7 8 เดือนก็ได้ผลผลิตแล้วครับ
ครับผม
กล้วยเนี่ย ถ้า เราปลูกไม่ดูแลเนาะเหมือนที่เราเห็นเนาะ
ครับ
ไม่ได้เคยตัดใบไม่เคยถางหญ้าออก
อืม
บางต้นปีกว่า2 ปี
ไม่มีผล
เพิ่งออกมาก็2-3
อ๋อเพิ่งออกผล
หวีเงี้ย
อ๋อครับ
คือเรามันไม่ได้หรอกครับแบบนั้น
ครับผมถามพี่หน่อยครับว่าพี่ใช้คนงานกี่คนครับเนี่ย
นี่แหละครับผม <laughs> คนเดียว
คนเดียวเลย โอ้ต้นกล้วยเป็นพันต้นนะวัวอีกครับผมแน่นอนมาก
ครับ คือผมจะไม่รีบทำครับ
ครับ
คือเหมือนทำ ตรงนี้ไม่เสร็จผมจะทิ้งของไว้
ครับ
เช้ามาผมก็จะต่อ
อืม
คือจะทำอย่างนี้แหละครับทุกวันทุกวันเรื่อยๆครับ
ครับ
ได้เหมือนผมปลูก ได้วันละกอผมก็ปลูกครับ
ครับ
ครับคือผมไม่รีบไปเรื่อย
ทุกวันนี้คือเราเซตงานของเราอยู่ในหัวอยู่แล้วว่าต้องทำอะไร
ๆครับผมใช่ใช่ใช่ คือเหมือนว่าเนี่ยตอนเช้าหรือถ้าวันไหนฝนตก ปล่อยๆเงี้ยเราตัดหญ้าไม่ได้เนาะตอนเช้าเนาะ
ครับ
หน้าฝนเราก็เข้ามาในนี้ก่อน
เข้ามาในสวนก่อน
ครับมาดูในสวนก่อนแล้วตอนบ่ายแดดออกเราก็ค่อยไปเอาหญ้าให้วัว
ครับ
ถ้าแดดไม่ออกจริงๆเราก็ใส่ฟางให้
ครับ
ครับผมมันต้อง
มันต้องแบบนี้แหละครับเนาะ
ครับมันถึงจะไปได้
สลับเปลี่ยนกันไป
ครับผม
โอเค
ไอ้ขาเหลือง
ขาเหลืองขาเหลืองนี่ราคาดีไหมครับ
ดีครับราคาดีอย่างน้อยก็ คือราคา ต่ำสุดก็กิโลละ40
โอ้โลละ40นะครับผม
ครับ
นี่
เหมือนกอเนี่ย
ครับ
ถ้าขุดขายคือประมาณสิ้นปีก็ขุดขายครับ
ครับ
ก็จะได้กอประมาณ 300-400 บาทขึ้น
อืม
ถ้า100 กอก็เท่ากับประมาณ 3-4 หมื่น
ครับผม
ถ้า1,000 กอ
ไม่ธรรมดานะครับผม
ก็ลองบวกเอาเองครับ
ครับ
อันนี้ผมปลูกไปประมาณ500 กอครับข้างใน
ประมาณ 500 กอนะครับผม <laughs> พี่เอาพันธุ์มาจากไหนครับเนี่ย
พัน คือเอามาจากข้างบ้าน
ครับ
เริ่มปีแรก ปลูกทำพันธุ์ก่อน
อืม
ปลูกได้ประมาณ20 กอ
ครับ
แล้วก็ เก็บส่วนนั้นไว้แล้วก็ขุดออกมาแล้วก็ขยาย
ครับ นี่
ก็ได้ตรงนี้เหมือนกล้วยเลยครับ
ครับผม
ที่ผมพูดว่า ตอนแรกมีแค่20 กว่ากอ
ครับ
ก็เลยได้กล้วยเต็มสวนครับ
ครับผมนี่การทำการเกษตรเขาเรียกว่าอะไรต้องใจเย็นเนาะครับเนาะ
ใจเย็นครับต้องใจเย็น
วางแผนด้วย
เนี่ยผมขาย3 กอร้อย
3 กอร้อย
ครับผมเนี่ย
ครับผม ส่วนมากพี่จะขายทางไหนครับ
เขาก็มาซื้อถึงสวนเลยครับ
นี่ครับผม
ครับไม่ได้โพสต์ขายครับไม่ได้โพสต์ขาย
ครับ มีชื่อสวนไหมครับ
ก็ผมว่าจะตั้งอยู่สวนนายปู
อ๋อสวนนายปู
จะ ใส่ชื่อตัวเองนี่แหละครับ
อ๋อครับผม
ครับ
นี่
นี่ อันนี้ ตัดได้แล้วครับ
ครับนี่
ที่จริงนะ
ครับ
แต่จะรอขายที่ว่าตัดไปก่อนให้หมดก่อน
อ๋อ
เพราะว่าผมขายเฉพาะ ในหมู่บ้าน
ครับ
ครับยังไม่ได้ คือ ตลาดยังไม่ได้ขยายให้กว้างว่าเรารอให้กล้วยเราเยอะกว่านี้ก่อนครับ
ครับผม
จะไปทำฝั่งนู้นด้วย
แกปลูกกล้วยได้สวยนะครับผมเนี่ย ดูครับผม โอเค
อันนี้ก็แปลงใหม่ครับ
อันนี้แปลงใหม่อีก
ครับผมลง
นี่ครับผมปลูกเพิ่มอีกนะครับผม ยังไม่พอ
ก็มีพวกละมุดพวกอะไรก็เสริม
<laughs> มีละมุดมีอะไรด้วย
มีครับพวกลำไย
ครับ
ตามครับอันนี้หอมทอง
ครับ
กล้วยไข่
ครับ
สีเขาจะไม่เหมือนกันกับใบนะครับ
ครับผม
กล้วย นี่กล้วยไข่
อันนี้ผมถามเพราะผมไม่รู้จริงๆนะพี่คิดจะปลูกทุเรียนไหมปลูกได้ไหมสุรินทร์เรา
ครับผม เมื่อกี้มีต้นหนึ่ง
เอามีอยู่ต้นหนึ่งฝั่งนู้น
ครับ ครับ มีอยู่ผมลืมบอกให้ดู
กำลังทดลองปลูกอยู่
กำลังทดลองอยู่เพราะว่าเขาว่าต้นประมาณนี้เขา
อ๋อ
มันก็จะไม่ไหวอย่างเงี้ยมันก็จะตายเนาะจะลองดูว่าจะรอดหรือเปล่าอยู่ข้างใน
โอ้ครับ อ๋อ เป็นเพราะอะไรครับพี่
ผมไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่ได้ศึกษาเลยทุเรียนนี่
อ๋อแต่ยังเอามาลองดู
ก็ลองไปแล้วอยู่ต้นหนึ่งครับมันรอดอยู่ตอนนี้
ครับผม
ครับ
ส่วนมากในสุรินทร์นี่ปลูกยากนะครับผม
ยากมากครับ
<laughs> นี่
ต้องไปเรียนรู้
ครับผม นี่
คือเนี่ย ผมปลูกเนี่ยเหมือนตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
คือเราปลูกอะไรก็ตามเนาะ
ครับ
สิ่งที่มันทำให้ ไอสิ่งที่เราปลูกลงไปอ่ะ
ครับ
มันไม่แข็งแรงมันโตช้า มันไม่สบายตาคือ เนี่ยครับใช่ไหม
ครับผม
หญ้าเนาะถ้ามันขึ้นเต็มงี้
ย่า ครับ
เราก็ไม่อยากทำอะไรกับสวนเราแล้ว
<laughs>
อันนี้ผมก็จะเนี่ย
ครับผม
เอาเริ่มแรกเลย ทำบริเวณให้อันนี้ก่อน เอาหญ้าออกให้หมดก่อน
ให้สะอาดก่อน
ให้สะอาดแล้วเราก็ปลูก เนี่ยกว่าหญ้าจะขึ้นตัวนี้ก็โตประมาณนี้แล้ว
ครับผม
มันก็จะคลุมของมันเองครับ
ครับผมนี่
ครับ
ฝั่งนู้นก็เลี้ยงปลา
เรื่องปลาครับตอนนี้นะครับ
เลี้ยงปลาอะไรครับฝั่งนู้น
มีปลาดุกปลานิล ตะเพียนขาว
ครับ
แล้วก็พวกปลาธรรมชาติครับ
รวมๆในกี่พันตัวได้ครับ
ก็เยอะอยู่ครับก็เยอะ
นี่ครับผม เกษตร
ก็ได้
ครบครันเลย
ครบอยู่ครับไป ก็มันยังเหลือเยอะอยู่ก็จะไปเรื่อยๆครับ
ครับ
คืออันไหน ที่ว่าดี คือเราฟังเขามา แล้วเราก็ไปดูเนาะ
ครับ
ต้องไปดูด้วยครับต้องไปดู ถ้าดีเราก็จะเอามาปรับใช้ในพื้นที่ของเราเพราะว่าเหมือนกับว่าวันนี้ดีนะเราจะไปซื้อมาเลยไม่ได้ครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันเนาะ
ครับผม
ครับเราต้อง
นี่
ดูพื้นที่เราด้วยครับ
ต้องศึกษาก่อน
ใช่ครับต้องดูพื้นที่เราด้วย
นี่
เหมือนกล้วยหอมทองเนี่ย ไม่ใช่เอาไปสุ่มสี่สุ่มห้าเอาไปปลูก ตาม หลังบ้านตาม ทุ่งนงทุ่งนานี่ตายเลยนะครับ
อ๋อปลูกไม่ได้
ไม่ได้ครับเขาชอบน้ำ
อืม
เขาชอบน้ำชุ่ม
น้ำชุ่ม
แต่ไม่ชอบน้ำขัง
อ๋อครับ
ครับผม
อ๋อ
ก็เป็นแบบนี้
ถ้าโดนน้ำขังก็จะรากเน่า
ตายครับ
ครับผม
เรียบร้อย
ก็ถือว่าดูแลยากพอสมควรนะครับผมถ้าไม่ใส่ใจนี่เรียบร้อยเลย
ยากครับยากครับเพราะว่ามันมีแมลงกิ
อืม
นด้วยมันจะยากหน่อย
ครับผม
ครับนี่กล้วยอะไรนะกล้วยหักมุก
กล้วยหางมุก
หักมุก
หักมุก
ที่ว่าเอาไว้ ทำอะไรนะที่ว่าเขาทอดใส่ถุงขายนะ
อ๋อครับ
นี่นะครับ
นี่
แถวนี้
เรื่องการเกษตรนี่ผมไม่ค่อยทราบนะครับผม <laughs> ผมต้องขออภัย
ครับ คือเกษตรเนี่ย เอาจริงเลยไม่ เรียนรู้ยังไงก็ไม่จบครับ
<laughs> ไม่จบนะครับเนาะ
ครับเกษตร
ไม่มีอะไรตายตัว
ไม่ตายตัวเลย
ครับผม
เกษตรคือการสังเกตครับ
ครับผมเทคนิคใครเทคนิคมันเอางั้นเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
นี่
สังเกต
ครับ
นี่ก็จะติดไฟเอาไว้ล่อแมลงครับ
ครับผมติดไฟรอบแรงให้ปลากิน
ใช่ครับ
นี่
จะ
แน่นอนมาก
ซื้อ เวลานั้นเขามาขายหอยจุ๊บเนาะถุงละ20ก็ซื้อมาปล่อยเรื่อยๆครับเต็มเลย
ครับ อ๋อใส่หอยจุ๊บด้วย
นี่ครับหอยจุ๊บด้วย ว่าจะไปซื้อหอย
อ๋อหอยแม่ผมนะ <laughs>
<laughs>
พอดีแม่ผมแกสายเลี้ยงหอยนะครับผม
ไปทางไหนแล้วนี่เนี่ยครับมันจะอยู่ในไม้ โอ้มันต้องไปทางนู้นมันไปต้น
อ๋อไม่เป็นไรครับ เพราะ
นู่นฝั่งนู้น
เขาน่าจะอยู่ลึกแล้วแหละ
อยู่ลึก หอยเชอรี่สีทองใช่ไหมครับ
เชอรี่สีทองหอยโข่งใต้อะไรสักอย่างนี่แหละ
นี่ก็อีกแปลงหนึ่งครับ
ครับโอ้
ปลูกเพิ่มเรื่อยๆครับ
นี่
อันนี้กล้วยนาค
ครับ
ญาติเขาให้มา
อันนี้คือผมแค่คิดผมก็เหนื่อยแล้วนะผมนี่แค่ปลูกขนาดนี้นะผม
เหนื่อยครับเหนื่อย แต่ถ้าปลูกได้เราก็จะสบายครับ
เนาะครับเนาะมันเป็นความภาคภูมิใจเนาะ
ครับ ครับผม คือเอาจริงขายแค่หน่อก็อยู่ได้ครับ
นี่ ครับใช่
ขายแค่หน่อ
ของแกนะผม
สามหน่อร้อยครับ สามหน่อร้อยเหมือนถ้าเนี่ยอย่างผมชี้ให้ดูนี่เนาะ
ครับ
กอนี้สิ้นปีเขาจะมีลูกประมาณ10ต้นละ
ครับผม
10ต้นเนี่ยเราก็ได้แล้ว300
ครับ
คือมันอยู่ของมัน
ครับผม
มันก็ให้เงินเราอ่ะ
ครับผมนี่
ครับ ก็
ใส่ปุ๋ยใส่ได้บ่อยไหมครับพี่
ไม่บ่อยครับผมใส่ เอาจริงคือ 4-5 เดือนผมจะเอาปุ๋ยลงทีหนึ่ง
อืมครับ
ปุ๋ยคอกนี่ครับผม แค่2ปุ้งกี
แค่2 ปุงกี
อยู่ได้ 4-5 เดือนเลยครับ
ครับผมปุ๋ยก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนจากวัวเรานี่แหละ
จากวัวเราแต่จะไปใส่ตรงนี้นะครับ
อ๋ออย่าไปใส่ใกล้
ใส่ตรงนี้ก็ ทำปุ๋ยแล้วครับต้นนี้เลยทำปุ๋ยเลย
ต้น <laughs> อ๋อเนี่ยต้องรู้สูตรนะครับผม
ใส่รอบ นี่ครับใส่รอบๆนี้เลย
ครับต้องใส่รอบ
กล้วย รากเขาจะยาวครับกล้วย
ๆนี่
เขาจะยาว
เป็นรากฝอยนะครับเนาะ
ใช่ครับเป็นรากฝอยยาว
ครับ โอเคครับวันนี้ก็ แค่นี้ใช่ไหมพี่หมดยัง
ก็ หมดแล้วครับถ้ากล้วย
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ภูเนาะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณพี่ภูมากนะผมให้มาเยี่ยมชมวัวแล้วก็มาเยี่ยมชมการทำเกษตรของพี่นะครับผม
ครับผมครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับ